สวัสดีครับวันนี้เราจะทำเมนู ปลาดุก อบหม้อดินกันนะครับนี่ครับปลาดุกสดๆเลยนะครับ ปลาดุกใหม่ๆเป็นๆนะครับเรามาทำการล้างก่อนนะครับเดี๋ยวเราหมักแล้วก็เราก็ จะเอาใส่หม้ออบกันนะครับ นี่ ดุกดุยดุกดุย มี4ตัวนะครับ ตัวนี้ขนาดใหญ่เหมือนกันนะ ได้มาจากลำธารนะครับเป็นปลาดุกที่ ไม่ได้เลี้ยงมานะครับจับได้ จากบ่อหลังบ้านนะครับ นี่ครับตัวใหญ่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  โอเคเดี๋ยวเรามาหมักกันก่อนนะครับทำการหมักนะครับใส่เกลือรสดีเข้าไป หมักให้เข้าเนื้อนะครับ ไม่ต้องใส่อะไรมาก เกลือรสดี ให้มันความเข้มข้นของมันครับ โบ๊ะเข้าไปนะครับหมักเสร็จแล้วนะครับขึ้นหม้อ เหลือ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  นี่ เรียงแถวเรียงแถว4ตัวนะครับพอดีเลย นี่ครับโบะเข้าไป โบะเข้าไป อ้าว แค่นี้นะครับปิดฝาเลย เราจะมาตั้งอุณหภูมินะครับปลา200นะครับ220ปรับไปที่220นะครับแล้วก็200นาทีครับโอเค นะครับอุณหภูมิ220องศาเซลเซียสกับ15นาทีครับเราล่อไป30นาทีเลยครับ รอครับ โอเคครับหลังจากผ่านไป30นาทีนะครับ โอ้ปลาก็สุกแล้วนะครับ นี่ครับใครชอบแบบกรอบๆก็เพิ่มปริมาณอีกนะครับ เหลืองเลยครับเหลืองเลย ปลาดุกสมุนไพรนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลงจานชิมกันดูนะครับ สีสันน่ากินมากโอเคครับลงจานแล้วครับพร้อมเสิร์ฟนะครับ อันนี้น้ำจิ้มพริกลาบนะครับชอบแบบเผ็ดๆขมๆปลาดุกสมุนไพรนะครับ กรอบๆนะครับเนี่ยแห้งๆรสชาติไม่ต้องพูดถึงนะครับหวานแน่นอน ชิมกันอ้าวครับเรามาลองชิมดูครับหนังกรอบๆเลยนะครับ อ้าว กรอบมาก
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ผมชอบน้ำจิ้ม เนื้อมันสดนะเลยเป็นสีเหลืองนะ